สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 今日你整紅咖喱 紅咖喱วันนี้จะมาทำแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดหมูจ้า หมูนะคะ เนื้อหมูนะคะเรียกว่า豬肉啊，豬肉น้ำพริกแกงเผ็ดอ่า辣椒紅咖喱金不換โหระพา พริกหวานมะเขือพวงมะเขือเปราะนะคะ อ่า圓茄、珍珠茄同埋紅辣椒啊，燈籠椒，โอเค เรามาทำกันเลยจ้า เปิดไฟก่อนนะคะ สูตรนี้จะใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันผัดน้ำพริกแกงนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำพริกแกงเข้าไป 放啲辣椒落去，放啲紅咖喱落去，ใส่พริกแกงเข้าไปนะคะพริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดโอเค ผัดให้หอมเลยจ้า เช้าจะเคยชดเฮิงเหมียผัดให้หอมเลยจ้ะวันนี้จะมาทำแกงเผ็ดจ้า ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะใส่กะทิจ้ะ แกงเผ็ดนะคะ วันนี้ทำไม่เยอะจ้ะ 整唔多啊，整少少咋。ใส่กะทิเข้าไป 放啲椰汁落去，ใส่กะทิเข้าไปจ้ะผัดเลยนะคะ ใส่หมูเข้าไป 放啲肉豬肉落去。
ใส่ใบมะกรูด เหลืองม่วงหยิบ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป เติมกะทิเข้าไปจ้ะ ฟองที่เยจับเราฟองที่สวยเลย ใส่น้ำเข้าไป ตั้งก็เคยกวนสินะ รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือดก่อนจ้า เราจะ เริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะใส่มะเขือเข้าไป ฟองที่ชอยเหรอเฮ้ย ใส่เข้าไปนะคะ 放啲菜落去，由得佢煮啦，ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้าต้มประมาณสักหกนาที煮大概六分鐘ต้มประมาณสักหกนาทีก็สุกแล้วนะคะต้มไปเรื่อยๆจ้า ยังต้องเคย煮ละจินดาวกินเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ มาจ้าเรามาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ เสียซีเหมยซิอืมใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาฟองที่ยูโรเหรอเฮ้ยน้ำปลาใส่น้ำตาล ฟองที่ทองเหรอเฮ้ยใส่น้ำตาลชิมดูก่อนนะคะเสียซีเหมยซิน้ำปลาอีกนิดนึงเติมน้ำปลาอีกนิดนึงน้ำตาลอีกหน่อยนึงโอเคแล้วจ้ะน้ำตาลอีกหนึ่งช้อนโอเคพอดีแล้วนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากใส่น้ำปลาน้ำตาลแค่นั้นเองต้มอีกนะคะยังไม่สุกจ้ะต้องอีกสักสามนาทีนะคะ煮到三分鐘啦ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็มาใส่ใบโหระพาจอยแม่หล่อฟองที่กัมปะบุญเราเลยจะหยุนเสงกันละโอเคเรามาใส่ใบโหระพาเลยค่ะสุกแล้วนะคะตบท้ายด้วยใบโหระพาเป็นอันเสร็จสรรพแล้ว ชิมดูก่อนค่ะ อืมอร่อย อร่อย 好食啊，好好味 อร่อยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ แกงเผ็ดหมู เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดนะคะ 搞掂啦 เรียบร้อยแล้วจ้า。